อ๋อ ทำไมให้น้องใช่ไหมลูก
มา
อ๋อมีเช็ดด้วย
นอนเลย
ไหนไหน ทำไมต้องเอามาให้น้องด้วย
เอามาให้น้อง
น้องปั่นจักรยานไม่ได้ใช่ไหมลูก
น้องน้องน้องมันจะตกตาย
อืม
น้องตกตาย
พี่ทูด้วยพี่ทู พี่ภู น้องพี่ภู รองเท้าหลุดลูกรองเท้าหลุด
เอาเอาเอา
รองเท้าหลุด ลงที่ลงใส่รองเท้าก่อน
โอ้ยเหยียบ
ใส่รองเท้าก่อน
เหยียบอันนี้นะยายไม่กลัวด้วย
อืม ห้ามออกข้างนอกนะลูก อยู่ตรงกลางแล้วก็เลี้ยวกลับมา เออเลี้ยวกลับมา น้องเด็ดเด็ดของยายนุมาเปล่า ใช่ไหม ไหนหันมาบอกดิ หันมาบอกดิ <laughs> เร็ว เด็ดดอกไม้ยายนุมามาให้น้อง ใช่ป่ะ แล้วบอกยายนุไหมขอยายนุยัง
คนดูแล้ว
ขอยัง
หายแล้ว
ขอยัง ขอยัง โอ้โห
ไปไหนมา
อืม อะไร
เอาไปให้น้องเอามา
อืม
เอาไปไม่ให้
อืม อันนี้เอาคืนเนี่ยไปเด็ดของยายนุมาใช่ไหม
ไม่ให้ ไม่ให้
เด็ดของยายนุมาเปล่า
โน เอาไป น้อง
ให้น้องใช่ไหม
ให้น้องน้องน้องไม่จีบ
มัน มัน
บอกว่าไม่หยิบเลย
อ้าวอ้าวอ้าวไหนไหนเอาของใครมา ของใครมาคะ อืม